สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันหยุดสุดหรรษาวันหยุดสุดชิลนะคะ เราอยู่กับน้องเอกฟ้าผ่าค่ะ เปี้ยง <laughs> วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปงานเราก็เลยจอดแวะ รับประทานอาหารกันนิดหน่อยนะคะ อาหารของเราก็คือบริส้นแก้ว โออาหารของเราก็คือ หมูกระทะค่ะ หมูกระทะที่แท้ถูกนะคะ คุณยายวรนาถค่ะ อร่อยไหมคะ
หมูกระทะยั่วๆค่ะมาค่ะ
ก็สียัวซ้ำได้ละ
ยั่วบ่สู่เฮา
โอ้
ปลาหมึกกะยั่วอย่าง
หมูกระทะค่ะ เราอยู่ด้วยกัน เรามาด้วยกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคน
7 เหลือหก
เจ็ดค่ะ อีกคนนึงนอนอยู่บนรถค่ะ เจมส์บอล
อีกคนหนึ่งอิ่มไข่ปลาค่ะ
ค่ะ
ไม่
ไม่แล้วเจ้าของบ่พริกเนาะพูดอ่ะอ่ะคีบต้อนใหม่ๆล่ะคีบไหมกูแดกโอ้ยกินโลดโอ้ยขอโทษครับว่าวงมวน
บอกว่ามวน
ขอโทษหลายๆนะคะ อันนี้ก็คือส้มตำค่ะแบบยั่วๆตำกุ้งสดชิมซิยายอีอร่อยไหม
แป๊บนึงนะคะ
แล้วเผ็ดอ่ะ
ชิมเอาก็เผ็ดสิมันค่อยจะเลิศไม่เผ็ดมันจะเลิศเหรอว้าว
บ่มีขอบคุณ
โอ้ยกุ้งสดสดๆอู้ย รสชาติเป็นไงบ้างคะอหย่างอ่ะ อร่อยเลิศเลอเบอร์เสือนะคะ เราก็กลับมากับคุณเจ้าของธุรกิจนะคะอามน้อยแซบเบอร์เพราะว่าคุยโทรศัพท์ตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วก็ได้เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ มากินน้ำกันพี่น้องกินแล้วเขาก็จะเดินทาง สารคามก่อน
ว่าท่านนี้พอใจ
<laughs> สารคามก่อนจึงจะได้ไปงานนะคะเพราะต้องไปเอา
เราไปจังออกไปครึ่งทาง
ของ มาค่ะมากินด้วยกันนะคะ
มันอยู่
มันอยู่สุดชิวค่ะ
อันที่เราเพิ่งออกจากอุดร